สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อามีเมนูนะครับที่มานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ เป็นเมนูวุ้นแยมสตรอเบอรี่นะครับ ก็จะเป็นวุ้นนะครับที่ดัดแปลงมาจาก ใช้สตรอเบอรี่สดนะครับ เปลี่ยนเป็นแยมสตรอเบอรี่ก็อย่างเช่นแบบช่วงฤดูไหนที่แบบไม่มีสตรอเบอรี่สดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแยมสตรอเบอรี่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับ ครับเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับก็ตัวแยมเนี่ยคืออาร์มจะเลือกแยมที่มีเนื้อสตรอเบอรี่เนี่ยครับเอ่อปนๆอยู่ด้วยนะครับ เวลา เรามาใส่ในวุ้นเนี่ยก็จะทำให้วุ้นเนี่ยของเราออกมาน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับยี่ห้อมีเยอะแยะมากมายนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตลาดก็มีขายนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ อันนี้ผงวุ้นนะครับ ก็วิธีเลือกผงวุ้นก็ แนะนำให้เลือกวุ้นที่มีคุณภาพนิดนึงก็คือมันจะเขียนว่า เอ เอ ครับ สอง เอ นะครับ ก็จะมีคุณภาพนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็ น้ำเปล่านะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot ที วี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็เอาน้ำนะครับ ลงไปต้มก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องรอให้เดือดก็ได้ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลย ผงวุ้นนี่มันจะต่างกับเจลาตินนะครับ ก็คือเจลาตินเนี่ยต้องแช่น้ำก่อน เพื่อที่จะให้แบบว่า ไอตัวเจลาตินเนี่ยดูดน้ำก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แช่ไว้ แป๊บหนึ่ง แต่ส่วนวุ้นเนี่ยต้มไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ไฟแรงในการต้มวุ้นนะครับ เพื่อให้วุ้นละลายจนทั่วนะครับ เวลาสังเกตว่าวุ้นละลายหมดแล้วเนี่ยก็ ให้ตักขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าถ้าวุ้นที่มันละลายแล้วจะไม่เห็นเม็ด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 เล็กๆเนี่ยครับ ประมาณนี้จะไม่เห็นเม็ดเล็กๆ ก็คือจะใสไปรวมตัวกันไปหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้มจนให้ละลายเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเวลาวุ้นละลายแล้วเนี่ยครับ มันจะออกหน้าหน้าตาของ วุ้นเนี่ยจะมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตต้มให้สุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ ตอนนี้วุ้นของเราก็ ละลายดีหมดแล้วนะครับ ก็ต้มประมาณสักห้านาทีนะครับ แล้วก็ต่อไปใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ พอใส่น้ำตาลทรายก็คน ให้น้ำตาลละลาย แป๊บเดียวเองน้ำตาลละลายแล้ว ก็ถ้าอยากให้ละลายเร็วก็ให้ใช้น้ำตาลน้ำตาลที่แบบเม็ดเล็กๆอะครับ น้ำตาลทรายขาวนี่แหละเม็ดเล็กๆเนาะ นี่ครับ พอใส่ลงไปแล้ววุ้นของเราก็จะใสขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ โอเค จากนั้นก็ปิดไฟนะครับ คนอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อน จากนั้นก็ ให้แยมแยมสตรอเบอรี่เนี่ยแตกตัว ก็จะช่วยให้สีของวุ้นเราน่าทานขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้า วุ้นเริ่มเย็นตัว เอ้ย เย็นลงนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทลงใส่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเทลงใส่พิมพ์ดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้อาร์มก็ยกลงมาแล้วนะครับ ก็วิธีทำให้มันเย็นเร็วนิดนึงก็คือเอาน้ำน้ำเย็นนะครับ ใส่ชามไว้แล้วก็เอาทั้งหม้อเนี่ยครับ วางลงไปเลย แล้วก็คน นะครับ คนพอให้มันอุ่นๆนะครับ ก็ตักใส่พิมพ์ของเราเลยนะครับ อาร์มจะทำ นี้ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี เนื้อของแยมสตรอเบอรี่ ลงไปด้วยนะครับ ถ้าพิมพ์ประมาณนี้ก็ประมาณสี่ช้อนนะครับ สี่ช้อนโต๊ะ นะครับ เดี๋ยวอาร์มขออนุญาตเทใส่พิมพ์นะครับ ให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเดี๋ยวอาร์มจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเย็นแล้วจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ครับ ตอนนี้อาร์มก็ได้แค่เอามาจากพิมพ์แล้วนะครับ ก็มาใส่จานสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา แยมสตรอเบอรี่นะครับ มาใส่ข้างหน้าอีกนิดนึง บางคนอาจจะแบบว่าเปลี่ยนเป็น วิปปิ้งครีมอย่างเงี้ยก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ แต่ในเมื่อเราทำ วุ้นแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ เราก็ต้องใช้แยมสตรอเบอรี่ <laughs> หรือบางคนอาจจะใช้สตรอเบอรี่สดก็ได้นะครับ ก็ ดู สดเพื่อสุขภาพ นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ แต่งด้วยใบสะระแหน่ สักหนึ่งใบ อันนี้อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงไซส์นี้กำลังดีนะครับ นี่ อืม อันนี้ ขึ้นกล้องไหมสวยมากโอเคนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot ที วี นะครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี วันนี้สวัสดีครับ